ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นเฉพาะงานต่างประเทศนะ
แต่ตัวนี้ มาใหม่แต่ส่วนมากในไทยจะไม่ค่อยเห็นนะครับงานลักษณะแบบนี้ส่วนมากจะเป็นงานต่างประเทศงานนักมายากลต่างประเทศเขาจะชอบใช้กันใช้เล่นกันนะครับ
พี่บอยพี่ๆในเพจถามกันมาเยอะมากๆตอนนี้มีงานไพ่ตัวไหนให้เล่นบ้างพี่
งานไพ่เหรอ
ใช่
งานไพ่ช่วงนี้ตัวนี้เลยกำลังไอ้นี่เลยกำลังซ้อมอยู่นี่ ตัวปลอกแขนหลักการของมันจะเป็นแบบนี้ปลอกแขนชุดมันจะเป็นแบบนี้เห็นไหมไม่เธอท้าเล่นกับเสื้อตัวไหนก็ได้เวลาเราเล่นเราใส่เข้าไปโชว์แบบนี้
โอ้ เล่นกับเสื้อตัวไหนก็ได้แล้วตัวเนี้ยส่วนมากในไทยไม่ค่อยเจอนะจะเจอแต่แบบงานต่างประเทศ
อันนี้จะเป็นพวกที่เราไม่ค่อยเห็นเจอเนี่ยเพราะว่าพวกนักมายากลต่างประเทศเขาใช้พวกนักมายากลคนญี่ปุ่นคนจีนใช้กันเยอะเวลาเข้างานเนี่ยแต่งตัวไม่เกิน5
จังหวะ
นาทีนะครับแป๊บเดียวเข้าไปประมาณนี้เดี๋ยวลองดูก่อน ถ้านั่งก็จะประมาณนี้เลยเห็นไหมครับ
ไม่ดูไม่เทอะทะนะจริงๆ
เห็นไหมดูไม่เทอะทะไม่มีสายระยงระยางเขาเก็บไว้เก็บงานดีเก็บงานดีเนี่ยเข้าไปข้างๆก็จะประมาณนี้ทีนี้อย่างเช่น9กระเบียดแบบนี้เราจะเล่นเล่นเยอะยังไงเราก็ต้องยกไพ่ขึ้นมาลุ้นอยู่แล้วลักษณะแบบนี้ฟุ๊บ นี่เลยเห็นไหม
ปอกเก้าสองเด้ง
พอ9 2เด้งยาก
ทรงเปลี่ยนไพ่ถ้าเล่นแล้วแต่คนจะไปออกแบบครับ
บางคนก็ จะเหมือนเสียบเสียบไปแล้วก็เข้าไปเลยบางคนก็ดีดมือเดียวปึ้งเข้าไปเลย แต่นี้ช่างบอยถนัดแบบนี้เนี่ยเหมือนแปด
ดู
ไพ่ตายแบบนี้เนี่ยเขาจะจับไพ่ขึ้นมาเขาจะเข้ามาลุ้นอยู่แล้วแหละตรงเนี้ยยังไงก็ต้องเข้ามาลุ้นอยู่แล้วเห็นไหมพอลุ้นปึ้ง แล้วมือเนี้ยมือซ้ายเราสามารถเคลียร์ได้นะเคลียร์ไพ่ได้เห็นไหมไม่เกะกะไม่เทอะทะ
เคลียร์ตาย เล่นง่ายตัวนี้
แผนนี้น่าเล่นถ้าเกิดใครมีเหลี่ยมใครมีที่เล่นนะครับใครอยากเอาไปเล่น
ใช่ ในไทยน่าจะมีน้อยมากนะดูยัง
ใครอยากมีเหลี่ยมมีที่เล่นนะครับโทรมาปรึกษาช่างบอยได้อันนี้เป็นงานที่เข้ามาใหม่ในไทยก็มีแหละแต่มีไม่เยอะนะครับไม่ค่อยได้เจอแล้วจะเคลียร์ไพ่ออกก็ได้ด้วยนะสมมติไม่อยากเล่นเนี่ย
งานปอก
ออกได้ด้วย
ประมาณนี้นะ
ออกได้ด้วยนะครับ
โอเคครับฝากด้วยนะครับร้านช่างบอยพระราม2ครับ
โอเคครับฝากไว้ด้วยนะครับ